สวัสดีครับคนดินแดง 32 ครับ โอ้มื้อนี้เอาแต่เช้าครับ ตั้งเข้าตั้งแต่เช้าเลยครับ ไปตลาด6:30นะครับเนาะตั้งเข้ามาแล้วก็ นำเลยครับบัดนี้ ประมาณ 7-8 โมงนี่ลงมารอบนึงครับ แล้วก็เช้าตอนประมาณช่วง 10 โมง 11 โมงลูกค้าเข้าร้านพอดีครับ หลังจากนั้นช่วงบ่ายเอาอีกครับ ตอนนี้กำลังตกอยู่คือกันครับตอนนี้ <laughs> ก็สิได้เย็นนะครับ ขึ้นในทางที่ดีก็สิอากาศก็สิเย็นเนาะร้อนๆก็มีฝนตกลงมากก็สิ เย็นสบายขึ้นเนาะครับฝนหยุดครับ รอบบ่ายครับ ประมาณบ่าย 2ครับ รอบฝนหยุด ลูกค้าเขาร้านแก๊สเบิร์ดครับบัดนี้โอ้โห ครับเป็นภาษาบ้านเฮาของห้องควายก็เสียเมียก็ออกลูกเนาะครับเนาะประมาณนั้นก็ได้ให้เขาเพิ่นมาส่งแก๊สด่วนครับแล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าไป เอาครับพี่น้องบัดนี้เลิกดีวันฝนตกกับสิพาเฮ็ดอาหารเหลาครับวันนี้เฮ็ดอาหารเหลา ก็พอดีกินข้าวแลงเนาะครับเนาะแม่บ้านก็เด็กน้อยก็จมแล้วครับเบื่อกะเพราแล้วว่าซั่นเฮ็ดแต่กะเพรากินมื้อนี้สิเฮ็ดอาหารเหลาให้เพิ่นกินครับ ผัดโป้ยเซียน ผัดโป้ยเซียนนะครับโป้ยกับแปดนะครับก็ตามที่ได้ไปกินมาแล้วก็ได้คุยนำหมู่คนจีนนะครับก็ถามให้มันผัดโป้ยเซียนนี่ยังไงวะ หมู่ก็เลยบอกว่า โป้ยก็แปดก็คือการนำของดี8อย่างนี่ครับ8อย่างเนี่ยเอามาผัดรวมกันนะครับโป้ยเซียนนะครับ8เซียนลุยไฟนะก็ถือว่าเขาถือว่าเป็นอาหารที่เป็นสิริมงคลกับเขาคือกันนะครับ ประมาณนั้นกินแล้วมีสิริมงคลครับประมาณนั้น นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะข้อมูลที่เขามาจากหมู่ครับ <laughs> เอามาเบิ่งกันครับว่า8อย่างของคนดินแดงมีอย่างแน่ก็เป็นของที่มีในร้านนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งครับ นี่ครับส่วนผสมหลักๆนะครับจานนี้มี6อย่างนะครับก็เลือกที่มีในร้านครับก็มีกุ้งนะครับปลาหมึก กระเพาะหมูนะครับ อันนี้เนื้อวัวนะครับเนื้อหมักนุ่มนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยตรงนี้อันนี้จะเป็นไส้ครับไส้อ่อนวัวนะครับไส้อ่อนวัวตุ๋น นะครับตรงกลางวงนี่ก็เป็นเอ็นตุ๋นครับ แล้วก็อีก2อย่างนะครับนี่ครับ2อย่างกับอันนี้เลยครับนี่ นะครับก็ ไก่หมักนุ่มนะครับเป็นไก่หมักนุ่ม อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูหมักนุ่มนะครับ แล้วก็ที่สิพัดเข้าไปน้ำนะครับก็สิมีตัวนี้ครับนี่ครับก็สิเป็น วุ้นเส้นนะครับเนาะวุ้นเส้นแล้วก็มีผักก็สิมีใบขึ้นช่ายนะครับต้นหอม แล้วก็หอมใหญ่ครับนี่ครับ นี่เนาะครับเนาะเครื่องผัดเท่าหลักๆครับประมาณนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวผัดกันครับบัดนี้ ครับเดี๋ยวเรามาผัดกันครับเริ่มวิธีการผัดกันนะครับ อันดับแรกคนดินแดงก็จะเอาพวกเครื่องทุกอย่างนะครับเนาะเอาผสมลงในถ้วยเดียวเลยนะครับ เอาเคี่ยวไป นี่ครับตอนแรกที่เราเตรียมไว้นะครับพวกจานนี้เนาะพวกกุ้งพวกปลาหมึกนะครับลงเลย พวกเนื้อสัตว์นี่ ลวกเข็มสุกก่อนนะครับลวกให้สุกประมาณ 70-80% ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราสิมาผัดไฟแห้งเธอเดียวอีกทีนึง ทุกอย่างลงไป วุ้นเส้นลงไป นะครับ <coughs> นี่ครับทุกอย่างมาอยู่ในถ้วยนี่แหละครับนี่ นะทุกอย่างอยู่ในถ้วยนี่แล้วเราก็ปรุงเลยครับบัดนี้นะครับปรุงรสเบิ้งปรุงรสกันครับบัดนี้ปรุงยังไง น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับน้ำตาลทรายนะครับครึ่งช้อนชานะครับน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา อันนี้สำหรับหนึ่งทีนะครับเด้อ ซอสหอยนางรมครับ1ช้อนชานะครับ1ช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ1ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครับ1ช้อนชา พริกไทยครับพริกไทยป่นนะครับใส่เข้าไปครับ คนดินแดงมักพริกไทยครับใส่หลายครับ <laughs> พริกไทยนะครับ แป้งนัวนะครับแป้งนัวใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนะครับนิดนึงนะครับเพิ่มสีสันให้ผัดของเฮานะครับเนาะ คือรสชาติมันสิออกมาทางอาหารจีนนะครับมันสิออกกลมกล่อมนะครับหลักบ่เข้มหลายนะครับออกนัวๆประมาณนั้นนะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายครับ เติมน้ำสะอาดครับลงไปนิดนึง เรียบร้อยครับเนี่ยพอปรุงจังซี่แล้วพร้อมผัดแล้วครับบัดนี้เขาก็ตั้งกันกระทะเลยครับเอาไฟให้มันแห้งเลยครับบัดนี้ เปิดไฟ ครับพ่อกระทะห้อนก็เติมน้ำมันเข้าไปนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็ต้องหลายนะครับเอาพ่อให้มันเคลือบๆกับพ่อครับ
ถามให้แมวทะลุไปก่อนได้ไหม
ไปเอาไปดิไป
เปิดให้
ครับ ตอนนี้กระทะเข้ามานะครับควันไงกบแบบนี้ใส่ได้แล้วครับบัดนี้ เนาะน้ำมันจากไหลนึงเอาออกอีก ใส่น้ำมันบ่หลายนะครับเดี๋ยวมันสีเลี่ยนครับ พอพร้อมแล้วแบบนี้ครับนี่แหละครับบึ้มลงไปแล้วก็พัดเลยครับบัดนี้ เงาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ผัดโป้ยเซียนของเรานะครับเดี๋ยวไปตักใส่จานกันครับ นี่ครับตักใส่จานครับนี่ครับผัดโป้ยเซียนของเรานะครับ ของดี8อย่างลุยไฟ นี่ครับสีสัน ครับผัดโป้ยเซียนของเฮาเนาะครับเนาะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องบ่ยากนะครับเนาะง่ายๆเทคนิคของมันก็คือว่า ไฟต้องแห้งแล้วก็ผัดได้เร็วมันสิหอมเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับเป็นกับข้าวก็ได้ครับหรือสิกินใน วงสังสรรค์ก็ ดีครับตัวนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้คนดินแดงก็สิปิดคลิปไปเท่านี้ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ